สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินก้อยเนื้อจ้า พู้นน่ะพี่น้องเอ๋ย เฮียเพิ่นกินคำใหญ่ใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีไก่ย่างโตหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ตำป่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็สิมีข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาลุงเพิ่นมากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กลับมาจากชลบุรีพี่น้อง มาบัวใหญ่พี่น้อง มาหาคุณลุงสุดที่รักพี่น้อง เจ้าเบิ่งลุงข้อย บอกให้สั่งของมาให้กิน แต่นางกินแค่สามคำพี่น้อง สงสัยนางคือสิดีใจแฮงคัก นั่งเบิ่งหลานกินพี่น้อง ดีใจที่หลานมาหาเนาะพี่น้องเนาะ เทศกาลสงกรานต์ก็เลยกลับบ้านพี่น้อง มาหาคุณลุงสุดที่รักจ้า ก้อยเนื้อเพิ่นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ไก่ย่างก็แซ่บ ตำป่าก็แซ่บ
ลุงแซ่บปะ
ข้อยแบบว่า คิดว่าอาหารเพิ่นนี่ฝีมือรสเด็ดแฮงพี่น้อง โดยเฉพาะก้อยเนื้อแม่นบ่ ข้อยก็เลยซื้อก้อยเนื้อไปฝากญาติพี่น้องนำพี่น้องอีกห้าชุดพี่น้อง ของแท้อีหลีร้านนี้ข้อยสิบอกเลยว่า สีสันก็น่ากิน รสชาติก็แซ่บพี่น้อง ไก่ย่างก็แซ่บ ดูจากเฮียกิน พี่น้องก็น่าสิฮู้เนาะว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดพู้นเนาะ มามาพี่น้อง ข้อยสิพาซุมหมู่เจ้าไปเบิ่งเฮียเพิ่นกินเด้อ แต่ว่าลุงข้อยเพิ่นนั่งเบิ่งพี่น้อง นั่งเบิ่งซุมซุข้อยกินเนาะ จนว่าน้ำลายแตกสวดๆ พู้นล่ะ แฮ่งพากย์ไปนำ แฮ่งอยากกินไปนำพี่น้องเอ๋ย คันจั่งซั้นสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในการกินเลยเด้อ สาวน้อยอินเตอร์ก็มาเด้อพี่น้อง แต่ว่านางบ่กินหยังดอก นางมักกินขนมขนม กินนม กินอิหยังจั่งซั้น แต่ว่านางยังบ่กินข้าวพี่น้อง นางบ่ค่อยมักกินอาหารแบบคือผู้ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คันจั่งซั้นก็สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในการกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ ข้อยอยากสิบอกเจ้าเบิ่งรีแอคในการกินของเฮียได้เลยว่าเป็นตาแซ่บส่ำใด มือใหม่นี่บ่ได้ว่างเว้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมบรรยากาศกันเลยเด้อจ้า ตำบักหุ่ง เผ็ด ไก่ก็โตหนึ่งกินบ่เบิดดอก
ไปถึงเนื้อใช่ไหม กินกับส้มตำ
อย่างเผ็ด เผ็ดอยู่นะ เห็นไหม มาไปไหม เผ็ด พักยกก่อน
นี่ เอาไก่ไปตัก
ผักกะหลาย
ไก่ย่างส้มตำเข้ากัน
คลิปนี้ก็พาลุงมากินก้อยเนื้อ ตำบักหุ่ง ไก่ย่าง เทศกาลสงกรานต์ได้กลับบ้าน พากันได้กลับบ้านกันบ่น้อ อันนี้กลับมาแต่วันที่ 9 พุ้นพี่น้อง ข่อย สงกรานต์ฟ้าวกลับบ้านมาแต่วันที่ 9 มันยังรถมันสิติด รถหลายบ่ไหว คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปแล้วเด้อจ้ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า